สะเทือนวงการนางงามระดับจังหวัดเลยนะครับ เมื่อโดนแฉว่าซุ่มกินสามีคนอื่น ล่าสุดนะครับก็เพจท่านเปาเนี่ยออกมาจุดพลุโซเชียลเดือดอีกแล้ว หลังจากที่มาโพสต์ข้อความปริศนานะครับว่าเฉลยการบ้าน งานนี้นะครับก็ทำให้ชาวเน็ตแห่เดานะครับว่าเฮ้ยใครกันแน่ซึ่งประเด็นร้อนนี้นะครับได้ปะทุขึ้นนะครับหลังมีแชทหลุดแซบนะครับที่เมียหลวงเนี่ยออกมาแฉอดีตนางงามรายหนึ่งนะครับที่แอบมีความสัมพันธ์กับสามีของเธอ ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้ว งานนี้นะครับโลกออนไลน์เนี่ยแทบไฟลุกเลยนะครับเมื่อมีเบาะแสโยงไปถึงเจ้าของมงกุฎนางงามระดับจังหวัดปี สองศูนย์สองหก ครับเอาละครับงานนี้ครับบอกปีก็ยังดีเนอะแต่ว่าจังหวัดมันก็มีเยอะแอดเครียดจังต้องแอบไปส่องคุณมนตรีซะแล้วมากันต่อที่หนึ่งประเด็นนะครับเมื่อวานนี้พี่กันจอมพลังนะครับก็ได้ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ได้ถาม เอฟ ซี นะครับในประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับถามทุกคนหน่อยได้ไหมทุกคนอยากให้ผมกลับไปช่วยต่อไหมถามทุกคนหน่อยได้ไหมพิมพ์บอกทีว่าอยากให้กลับไปช่วยอีกไหมวันนี้หลายท่านเนี่ยก็ได้เห็นผลงานผมแล้วนะเราทำเต็มที่จริงๆในขณะที่ก็มี เอฟ ซี หลายคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันครับว่าอยากให้พี่กันจอมพลังเนี่ยกลับมาช่วยสังคมต่อและทหารชายแดนด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีเสียงบางกลุ่มบอกว่าอยากให้พี่กันหยุดเถอะพักเถอะเพราะเกรงว่าจะถูกโจมตีทางการเมืองเอาดีๆนะครับงานนี้แอดมองว่าคนไทยหลายคนเนี่ยก็อยากให้พี่กันนะมาช่วยต่อเพราะถ้าเกิดมัวทางภาครัฐให้มาช่วยนะครับชาติหน้าก็ไม่ขยับแต่ถ้าเกิดลองให้ตั้งงบสิเอาไปใช้ทำอะไรสิโอ้โห รวมพลังทำงานกันไวเลยเรื่องของเงินเนอะแต่ถ้าเกิดเงินถึงประชาชนเอามาช่วยคนที่เดือดร้อนนี่นับปีนับชาติเนอะแล้วก็มาบอกเป็นขั้นเป็นตอนเหนื่อยเนอะในประเทศไทยเนี่ยคนทำดีเนี่ยกลับโดนตรวจสอบงงมากส่วนพวกที่ไม่เคยช่วยอะไรเลยเนี่ยนั่งในห้องแอร์เนี่ยจ้องอย่างเดียวหาซีนจ้าเพื่อจะเลือกตั้งจ้าหาซีนจ้า ก็ไม่รู้นะว่าแอบไปทำงานให้ใครหรือเปล่า